สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเคมีระหว่างโซเดียมฟอสเฟตกับแบเรียมคลอไรด์ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ ดิฉันนางสาวยาตาวีปรีชาเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริพรพิจิตรเลขที่สิบแปดค่ะ
ดิฉันนางสาวโซนาค่ะเลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ มีจุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง ทดลองปฏิกิริยาเคมีระหว่างโซเดียมฟอสเฟตและแบเรียมคลอไรด์เพื่อศึกษาการทำปฏิกิริยาพอดีกันของสาร สอง หาอัตราส่วนโดยโมลของโซเดียมฟอสเฟตต่อแบเรียมคลอไรด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน สี่ สมมติฐาน เมื่อปริมาณของสารตั้งต้นชนิดหนึ่งเพิ่มขึ้น ในขณะที่อีกชนิดหนึ่งคงที่ ปริมาณของตะกอนจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดหนึ่งที่สารทั้งสองทำปฏิกิริยากันพอดี หลังจากนั้นปริมาณตะกอนจะคงที่เนื่องจากสารอีกชนิดหนึ่งถูกใช้จนหมดค่ะ ห้า ตัวแปร ตัวแปรต้นปริมาตรสารละลายแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรที่เติมลงไป ตัวแปรตาม ความสูงของตะกอนที่เกิดขึ้น ตัวแปรควบคุมคือ ความเข้มข้นของสารละลาย โซเดียมฟอสเฟตและแบเรียมคลอไรด์ ปริมาตร ระยะเวลา อุณหภูมิ และการหยดค่ะ วัสดุอุปกรณ์ และสารเคมีมีดังนี้ หก วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง หลอดทดลองขนาดกลาง สอง บีกเกอร์ สาม หลอดฉีดยา สี่ หลอดหยดแบบยาว ห้า หลอดหยดแบบสั้น หก ที่ตั้งหลอดทดลอง เจ็ด แผ่นใส แปด ไม้บรรทัดค่ะ และ เก้า กระดาษกราฟ สารเคมี หนึ่ง สารละลายโซเดียมฟอสเฟต ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตร สอง สารละลายแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรค่ะ
โดยวิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ วิธีการทดลองจะมี สอง ตอนนะคะ โดยตอนที่ หนึ่ง คือ การหาปริมาณสารที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันค่ะ หนึ่ง ใช้หลอดฉีดยาดูดโซเดียมฟอสเฟต ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรใส่ลงในหลอดทดลองขนาดกลาง ห้า หลอด หลอดละ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิลิตร ค่ะ สอง ใช้หลอดฉีดยาดูดแบเรียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรใส่ลงในโซเดียมฟอสเฟตหลอดที่ หนึ่งถึงห้า โดยในแต่ละหลอดมีปริมาตรดังนี้ค่ะ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก สองจุดสอง และ สองจุดหก มิลลิลิตร ตามลำดับค่ะ โดยหยดสารละลายอย่างช้าๆ และเขย่าหลอดทดลองตลอดเวลา พร้อมทั้งบันทึกการเปลี่ยนแปลงดังรูปค่ะ สาม วางหลอดทดลองในที่ตั้งหลอดทดลองปริมาณ สิบห้า ที่ตั้งหลอดทดลองประมาณ สิบห้า นาที โดยใน สิบ นาทีแรกต้องวัดไว้ก่อน ถ้าครบ สิบห้า นาทีแล้วตะกอนยังเปลี่ยนแปลง จะต่อเวลาเพิ่มเป็นหลอดละ สาม นาทีค่ะ ต่อมาเมื่อความสูงของตะกอนในแต่ละหลอดไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะวัดความสูงของตะกอนในแต่ละหลอดแล้วบันทึกผลดังรูปค่ะ สี่ เขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความสูงของตะกอนกับปริมาตรของแบเรียมคลอไรด์ที่ใช้ในแต่ละหลอดค่ะ
ค่ะ ส่วนตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองการทดสอบสารละลายที่เหลือหลังจากเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ หนึ่ง ใช้หลอดหยดดูดสารละลายใสส่วนที่อยู่เหนือตะกอนของหลอดที่หนึ่งในตอนที่หนึ่งค่ะ แล้วหยดลงบนแผ่นใส สองหยด โดยโดยให้แต่ละหยดห่างกันปริมาณสองซี สองเซน สองเซนติเมตร และทำเช่นนี้กับหลอดต่อๆไปค่ะ จนครบห้าหลอดจะได้ หยดของสารละลายเป็นสองชุดดังรูปนี้เลยค่ะ สองนะคะ หยดโซเดียมฟอสเฟตลงในสารละ ลงในสารละลายชุดที่หนึ่งตำแหน่งละหนึ่งหยด จนครบทั้งห้าตำแหน่ง สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลค่ะ จะได้ดังรูปนี้เลยค่ะ สาม หยดแบเรียมคลอไรด์ลงในสารละลายสอง ลงในลงในสารละลายชุดที่สองตำแหน่งละหนึ่งหยด จนครบทั้งห้าตำแหน่ง สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผล จะได้ตามรูปนี้เลยค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ผลการสังเกตจากการทดลองเมื่อนำสารละลายโซเดียมฟอสเฟตซึ่งมีลักษณะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมาผสมกับสารละลายแบเรียมคลอไรด์ซึ่งเป็นสารละลายใสไม่มีสีเช่นกัน จะพบว่าทันทีที่ผสมสารละลาย จะเปลี่ยนจากความใสเป็นความขุ่นและมีตะกอนของแข็งสีขาวเกิดขึ้นกระจายตัวอยู่ทั่วหลอดทดลองค่ะ และเมื่อตั้งทิ้งไว้ตะกอนจะค่อยๆตกตะกอนลงสู่ก้นหลอดตามแรงโน้มถ่วง ซึ่งจะแยกชั้นกับของเหลวใสที่อยู่ด้านบนอย่างชัดเจน ซึ่งอัตราส่วนโดยโมลของโซเดียมฟอสเฟตต่อแบเรียมคลอไรด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกันคือหลอดที่สามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ